เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกำลังมองหาเว็บซื้อ Steam Wallet กันอยู่หรือเปล่าพวกแก ลองมาดูของสปอนเซอร์เราก่อนไหม ที่นี่ Get Steam Wallet เรามีตั้งแต่ราคาเท่าข้าวจานเดียวไปจนถึงเป็นพันนั่นแหละ ทิมจึกรับ Wallet เอามากด Steam หมดตูดแดกมาม่าสบายใจไปทั้งเดือน ยังไงลองแวะเข้ามาดูวิธีกันในเว็บก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ เรามีวิดีโอแนะนำการซื้อให้เข้าใจง่ายๆหลายช่องทางให้เลือก คิดจะซื้อเกม Steam คิดถึง get steam wallet dot com นานมาแล้ว ณ อิริทิลแดนดินถิ่นเหนือ ยังมีจอมขมังเวทหนุ่มผู้เก็บซ่อนอัจฉริยภาพด้านคาถาอาคมของตนไว้มิให้ผู้ใดร่วงรู้ โดยว่าการหมกมุ่นกับมนต์คาถานั้นถือเป็นการฝักใฝ่นอกรีตที่บัญญัติขึ้นโดยโบสถ์จันทราแห่งอิริทิล กระทั่งเด็กหนุ่มได้ครอบครอง Profaned Flame อัคคีไร้ศรัทธา ดวงไฟโบราณที่ไม่ยอมมอดดับ เมื่อนั้นความทะเยอทะยานอยากของหนุ่มน้อยซัลลิวานก็ปะทุดุจดังเปลวไฟนั้น แปรเปลี่ยนชีวิตเขาและชาวอิริทริลไปตลอดกาล แม่ออกจากอารามหลวงปุ๊บก็ทะลุสุสานคาลทุสมาออกอิริทิลพอดี เหมือนแบบ เฮ้ยกูเดินทะลุโลตัสดีกว่า แอร์เย็นดี แวะเยี่ยวด้วย เคยคิดไหมครับว่าทำไมสถานที่ต่างๆใน Dark Souls เนี่ยมาถึงได้แบบ connect กันหมด เขาวางผังเมืองมาดีเหรอ แล้วไม่ตีกันมั่งเหรอ เมืองนู้นเมืองนี้ ผมเคยบอกไปตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับว่า Lord of Cinder ทั้งห้าเนี่ยต่างก็เป็นยอดคนที่ถวายตัวเพื่อต่ออายุยุคแห่งไฟในยุคของตัวเอง นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยเกิดในคนละยุค เกิดคนละเมือง แต่บนสถานที่เดียวกัน นานขนาดไหนก็ไปจิ้นกันเอาเอง ทีนี้พอถูกปลุกขึ้นมาเนี่ย ก็มีสี่คนที่ชิ่งกับถิ่นของตัวเองนะครับ ถิ่นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ แต่ยังหมายถึงช่วงเวลาของตัวเขาเองด้วย ใช่แล้วสถานที่ต่างๆใน Dark Souls สาม ถูกเชื่อมต่อกันด้วยห้วงเวลาทับซ้อน คล้ายๆรูมิติอะไรทำนองนั้นนะฮะ แขกรับเชิญของเราในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก โป๊บฮิตเลอร์ พอนทิฟ ซัลลิวาน คือพอนทิฟเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่งโป๊ปในศตวรรษที่สิบหกนะฮะ เราไปดูกันว่าทำไมซัลลิวานถึงต้องส่งวอร์ดคางคกน้ำแข็งไปขวางเราที่ประตูเมืองรอตทริกด้วย แล้วซัลลิวานเชิญอัลดริชหนึ่งใน Lord of Cinder มาที่นี่ทำไม เราต้องไปเริ่มกันที่อิริทิลมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรกันก่อนครับ เดิมทีเนี่ยนครอิริทิลเป็นเมืองไฮโซครับ เต็มไปด้วยขุนนางนะฮะเคร่งศาสนาจัด ก็ดูตึกรามบ้านบ้านช่องก็คงเดาได้ไม่ยากนะฮะ อารมณ์เขาจะคล้ายๆกับนครวาติกันบวกลอนดอนช่วงปีพันห้าที่คุณหญิงคุณนายใส่กระโปรงพองๆถือร่มเดินตอแหลนะ ที่อิริทริลเนี่ยโบสถ์เป็นใหญ่ครับ แล้วก็มีกฎห้ามไม่ให้ศึกษาเวทมนต์คาถาทุกแขนง สร้างความอึดอัดใจให้กับเด็กชายซัลลิวานที่นมเพิ่งแตกผ่านมากๆ เพราะนอกจากเขาจะมีใจรักทางด้านเวทมนต์แล้วเนี่ยเขายังโปสัสๆอีกต่างหาก ก็ถ้าเราชอบเตะบอลเตะบอลเก่งแล้วต้องไปอยู่ในประเทศที่เขาห้ามเตะบอลคงอึดอัดแย่เนาะ แต่แล้วซัลลิวานก็ได้พบกับสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปครับ ดังที่ Profaned Greatsword ดาบยักษ์ไร้ศรัทธาได้บอกกับเราว่า ดาบประกอบพิธีกรรม กระชับแน่นอยู่ในมือขวาของพอนทิฟซัลลิวาน แสดงถึงตัวตนของ Profaned Flame อัคคีไร้ศรัทธา เมื่อนานมาแล้ว ครั้งที่ซัลลิวานยังเป็นเพียงจอมขมังเวทหนุ่ม เขาได้ผ่านพบ Profaned Capital นครไร้ศรัทธา และอัคคีที่ไม่มีวันดับสูญภายใต้ทุ่งน้ำแข็งแห่งอิริทิล นับแต่นั้นความทะเยอทะยานอยากก็ฝังรากในใจของเขาเรื่อยมา สำหรับคนที่พอรู้เรื่อง Dark Souls มาก่อนอามันมีทฤษฎีที่ว่า Profaned Flame เนี่ยอาจจะเป็นอันเดียวกับ Chaos Flame ไฟบรรลัยกัลป์ที่เผาเมืองไอสลิดนะที่มันยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ อาจจะนะครับอาจจะ ซึ่งไอ้ Profaned Flame เนี่ย จะมีบทบาทสำคัญอีกทีในช่วงของโยม Lord of Cinder ตัวใหญ่ของเรา ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง Dark Souls มาก่อนเลย ก็รู้ไว้แค่ว่ามันเป็นก้อนพลังงานมหาศาลอันนึงก็พอนะ เดี๋ยวจะปวดหัวซะเปล่าๆ อะไรงงๆให้ข้ามไปก่อนนะฮะ เหมือนทำข้อสอบอะเชื่อผม ด้วยอำนาจของ Profaned Flame อัคคีไร้ศรัทธานี้เอง ซัลลิวานก็เลยยึดอำนาจการปกครองของโบสถ์นี้มาเป็นของตน สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพอนทิฟหรือโป๊ป ซึ่งก็คือผู้นำสูงสุดของศาสนาคริสต์ ที่ผมบอกว่าคล้ายวาติกันก็ตรงนี้แหละ พอได้อิริทิลมาครองสมใจ ซัลลิวานก็ใช้เวทเนี่ยเปลี่ยนเหล่าอัศวินอิริทิลให้เป็นองครักษ์ปอบอย่างที่เห็น รวมถึงแหวนที่จะเปลี่ยนอัศวินให้เป็นอสุรกายด้วย แต่นั่นก็ยังไม่สาแก่ใจของเขาครับ คือโบสถ์ที่ว่าเป็นใหญ่ในอิริทริลเนี่ยนะ เขาชื่อ Moon Church โบสถ์จันทรา สิ่งที่พวกเขานับถือก็ต้องเป็น จานบิน ทุยจันทราสิแม่ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยก็คือเขานับถือเทพเจ้าเกวนโดลิน เทพจันทรา ลูกคนสุดท้องของกวิน แล้วพระราชวังเทวะอนอรันโดก็อยู่เหนือหัวพวกเขาชาวอิริทิลนั่นแหละ มันจะมีคฤหาสน์อยู่หลังหนึ่งในเมืองอิริทิลเนี่ยนะ พอคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันติดรูปตระกูลกวินไว้เต็มไปหมดนะครับ ทั้งรูปเกวนโดลินนะฮะ ภาพเขียนที่เพซิล่าอยู่ และแน่นอนรูปเจ้าหญิงโนตมกวินเนเวีย ลูกสาวของกวิน <laughs> จำได้ว่าตอนเจอกวินเนเวียครั้งแรกในภาคหนึ่ง มีใครไม่รู้เขียนไว้ที่พื้นว่า try to hold with both hands ซึ่งมันควรจะเป็นคำใบ้ที่หมายความว่าให้ปลดโล่ออก แล้วถืออาวุธด้วยสองมือ จะได้โจมตีบอสตัวนี้ได้แรงขึ้น แต่พอคำใบ้นี้มันมาอยู่ต่อหน้านมแล้วแม่งโคตรเข้ากัน จึงสรุปได้ว่าเดิมทีอิริทิลเนี่ยเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาล้อมอนอรันโดไว้เพื่อสักการะเทพเจ้าของพวกเขานะครับ ทีนี้อีซัลลิวานเนี่ยมันแก่กล้าอาคม มันอย่างรู้ว่ายุคมืดกำลังจะมาถึง ก็คือจะหมดยุคแห่งไฟแล้วนะครับ จะมาชาบูเกวนโดลิน ลูกครึ่งชายครึ่งหญิงของเทพเจ้าที่กำลังจะสูญสิ้นอำนาจทำแปะอะไร เราไปเลียไข่นายคนใหม่ดีกว่าไหม ดังที่ดวงวิญญาณของพรทิพย์ซัลลิวานได้บอกกับเราว่า พรทิพย์ซัลลิวานแห่งอิริทริล ผู้กักขังเทพเจ้าแห่งราชวงศ์โบราณไว้ในอารามร้าง เพื่อถวายเป็นภัตตาหารแด่จอมสวาปาม ซัลลิวานใช้อาคมขังเกวนโดลินไว้ในอานอร์ลันโดเพื่อเป็น อาหารนะครับแล้วก็เรียกอัลดิชนักบุญจอมตะกะเนี่ยมากินศาสดาของตัวเอง ก็คงหวังว่าพอยุคมืดมาถึงเนี่ยเขาจะได้อยู่รับใช้อัลดิชนะ โอเค ไว้คลิปหน้าเราจะไปเจอกับอัลดิชกันนะครับ เจอตัวสักทีนะมึง ทำไม อัลดิชถึงต้องกินพระเจ้า เดี๋ยวได้รู้กัน และสำหรับ Dark Souls Noob เกวนโดลินเป็นใคร แล้วก็คร่าวๆกับราชวงศ์แห่งแสงกันด้วยนะ ไว้เจอกันจ้ะ
Emperor Emhyr var Emreis, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes.
และ สี่ อาณาจักรเรเดเนีย อีสองอาณาจักรนี้ยังมีกษัตริย์อยู่ครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ความนะ นี่ก็เข้ามายึดเทเมเรียกับเอเดนที่ไร้ผู้นำมาเป็นของตัวเอง ไม่นานเท่าไหร่ก็ถูกจักรวรรดินิฟกาเนี่ยอาศัยจังหวะนี้บุกขึ้นมายึดไปได้ง่ายๆครับ ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ ตอนนี้มีค่ายทหารนิฟกา
Forgive me. You who came, but who I did not embrace.
I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter.
I name thee Dea.